สวัสดีครับผม มันเหมือนในค่ะเนาะค่ะติมา ย่างเนื้อเนี่ยค่ะ ก็ เนี่ยค่ะ บรรยากาศแคมนะคะเนาะ ลมก็เย็นดีไปจ้ะค่ะ เลยมาย่างเนื้อย่างปลาเนี่ยค่ะ มีเนื้อมีปลา มีหมูเนี่ยค่ะเนาะ แก้มนะคะ เดี๋ยวเขาดีใส่ไพ่ก่อนนะคะเนาะเดี๋ยวนี้เดี๋ยวได้เขาดีใส่ถ่านเลยค่ะดีใส่ไพ่เลยค่ะ เดี๋ยวได้ใส่ไพ่ก่อนเลยค่ะ ปีน่อง เขา จุดให้เห็นไหม ค่ะกำเขาตีได้ถ่านเข้มเข้มเลยค่ะ โอ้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  ค่ะในก่อนจะมีเนื้อมีหมูผมจะลงตัว ซี่โครง ซี่โครงนะครับแล้วก็ ปลานิลนะครับ แล้วก็มีเกี๊ยวหมกข้าวหมกผักเนาะ นี่ค่ะ เนื้อเนี่ยค่ะเนาะ ในไส้โครงหมูปลานิลค่ะแล้วโคกหม้อหวานฮะ ถ้าเขาติเอาตะไคร้ค่ะเนาะ ข่าหอมเนี่ยค่ะเอาใส่ให้เนื้อ ต้องต้องหมูเนี่ยค่ะเนาะ
ต้องปลานั่นหมูก็เลยคือ
เดี๋ยวในใจไหมครับตึงลงกว่า ชื่อเกลือนะฮะ แล้วก็จะมีขิงโขนะฮะ ทางที่ปลานี่หรอโอ้ดู โชค่ะ คือฟองวันเนี่ยค่ะเนาะ อย่างก็ฟองวันจะ
มันกันชื่อป้าหมูมาหา
ฟอง ของชุรสนะคะ เป็กกี้เนี่ยค่ะเนาะ ช็อต
ทีนี้ได้หอยมันลึกนะมันมาหัดลงอันนั้นนะ
มันมีหอยอยู่กะ
ขมิ้นค่ะ
ว่านั้นเข้ามา
แล้วถ้าติเอาตะไคร้ มาใส่นู่นได้ค่ะเนาะกำ
ไม่ย่าง
อ่ะมันจะได้หอมหอมเลยค่ะเนาะเฮาว่าเตี้ย เนี่ยนะว่า ถ้าเขาติเอาหัวปลาใส่เนี่ย
คือหมาน้ำแข็งอ่ะมันน่ะกำ
ถ่องปลาชิ้นหนึ่งก่อน
ได้ไล่
หั่นฮะต่อ
หันเออหันหมดอ่ะ
อ่ะ เดี๋ยวปัดเฉยที่ไหนนี่ค่ะเนาะ
ที่ทำไมอะน่ะ
ไม่เออ
<laughs> ขามอยู่ไอ้ว่าฐานเฮียงไอ้ปุกตกไอ้อยู่
ก็ยังน้อยๆเออ โอ้อันนี้เนี่ยเธอยินบ่
อยู่ต้องไห้มันไก่นะไก่ ไก่ไก่หมูป่าไอ้บ้างวะ
คำพูดนะ
จะมือไก่อะ
ค่ะอันนี้เนอร์เนี่ยค่ะเนาะเนอร์ โอ้โห
เก็บไปถุงแล้วเนาะ
มันไปม้วนแน่ ไปยางกำเดือนบ่
ฮะก็เด้อ เออลำเนื้อนำเนื้อ
อืม หาปลากะหาหอยอะดอก
หาหอยอะ
<laughs> มีแต่หอย
นะคะ มาช่วยกันเมืองสุกเลยค่ะเนาะ แต่เดี๋ยวแน่เขาก็เตเจอเจ้านางเขา อันนี้เนี่ยค่ะเนาะตำน้ำพริกนะคะ อันนี้ก็เป็น อย่างก็ผ้าคอนะคะ หาเจ้านางเขาตำน้ำพริกเขาวันนี้ ตำดีลีนางเฮ้ยตำดีลีนาง <laughs> นี่ค่ะมักพริกค่ะเนาะ จะหมดเลย
<laughs> มันเน่าอ่ะ
ตำว่าปุ่มเอฟมีเอ็นมีเฮียงอ่ะตำปัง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 เลยก็
จะป้าเหรอเคยจำปัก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 
ใส่มะนาวค่ะเนาะ ใส่หมักพาเนี่ยค่ะ บีบใส่ค่ะ นั่นค่ะแหละ
ก็เอามาอยู่น่ะ เอามา
คน
เอาที่เราใส่น้ำนำมาอยู่น่ะ
ตำลงมาทางอีนี่มันนึด เกลือม
แล้วใส่เกลือ
อืม
ใส่น้ำก่อน
จิ้มได้อีก
อืม
กวย
<laughs>
สัมผัสลงลึกมา
ดึกหนาน้ำน้ำคืนอ่ะ
มีมากันแล้วล่ะ
คนคุยโทรศัพท์อ่ะโยเฮ้
กล้วยไข่ก็ยังอ่ะ
ไอ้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 
กล้วยน้ำจิ้มมาแล้ว ไม่โคกอันนี้หรอ
แล้วโคกอย่างเมื่อนั่น เตรียมมั้ย
มันไปชุกเต้อยู่ไอ้หมักเขอ
ชัวเออ
หางอำหายเหรอ
หาหาว่ามันหักโอ้กับตาเวียง
เกิดกับเมื่อเนี่ย
ไม่แห้งไม่ปานกลางฮะ
แต่ก็ว่าที่สี่ใบเนี่ย
ในค่ะในค่ะยอค่ะเนาะก็เหมือนในค่ะเนาะ โอ้ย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 
อ่าหลายเลยก็ สัง
หาได้เหรอหาเนาะ พอได้เราแว่นนั่นน่ะเอาตายแล้วล่ะใส่ของหัว
เขาก็ว่าแห้ง อันนี้มันช่วยบอกไอ้จ้องวางลำน่ะเนาะ
มีมึง
ใส่แว่นลูก
มันไกไพ่ลูกผมตันหันมา มาค่ะมาค่ะ เข้มนะคะเนาะ
แต่ว่าก็เลี้ยงติ้งต้องติ้งต้องติ้งต้อง เราเป็นลูกตายตายแล้ว
ตับไปกำมา
บัดดีลำพี่ดัง <laughs> เหยียบขึ้น
อือหือ สุดยอดครับ
ไม่เป็นไงนะวัดตัวนี่เสียงมองหลับหลับเลยนะเสียงเตียงเลย
สุดยอด
อันนั้นมันสามไม้ลูกอะ สามไม้เนี่ยมอกอะ
จะเดียว
หลอกปลาเนี่ยเด้อ กินกัน
กินเขาโคเจ็บนะ กินมาหนึ่งคน
กำหายอ่ะ
คือ
หายเตะกะกินได้เลย
เขาหมออย่างงานฉันมาฉันดีป้างเท่านั้นน่ะ
มาก็อยู่ดี
เฮ้ยอยู่ดีๆเขาอีกพูดล่ะสมมติมาเขาก็ตามธรรมชาตินั่นนะเขามาโห
ไปถ่ายป้าเขา
ก็มาหันลงมาน้ำมันเขียวเนาะเดินหนังไอ้มาไงกูตอก อันเจ๋งว่าตัวสัตว์ก็กินน้ำมันยังลงกินน้ำกินหางอยู่นั่นนะ
เป็นไงบ้างครับเป็นไงบ้างครับ อร่อยไหม
อะไร
จองหวานฮะ
ชม
ชม
มันสู้แกวิ่งอ่ะสู้ให้
หีบำชั่วป้าปอเป็นมันเนี่ยนั่น
ถูกแล้วมันก็เป็นประมาณนั่นแหละ
เอาลอง เบี้ยใส่เกินได้กะเนื้อ ปลาไม่ต้องใส่เกินเลย
ฮะ
แซ่บหลายเลยสิ่งปีนี้เบียงนั่นจริงอยู่เมืองน้อย
เจ็บหลาย
กำลังกำได้เรากำได้เฉยไอ้พี่นี่
ชอบหลาย
แซ่บแซ่บละ
อร่อยมากเลย
เจ็บหลายหลาย
มาพี่น้องค่ะนะมาครับอร่อยมากครับเอากันมา
กำใจจะผักแล้วนั่นน่ะ
อืม
กำไตก็ใจเจกำไทยก็
ถือป้าเนี่ยได้ตายแล้ว
ไปหาหลังทะลอกไอ้นั่น เปิ้นก็มีคนมาหลีกเรื่อยๆเนาะ
เปิ่น
แต่ถ้าได้อีเวนต์เขามาหลีกนี่เนี่ย
มา
ช่วยได้ยัง
มาเรียกป้าป้าป้านี่มาเลยนะ
ค่ะได้เดี๋ยวก็กินกันเรียบร้อยแล้วค่ะเนาะกินกันย่อหน่อยค่ะ <coughs> แต่เดี๋ยวนี้ก็เต็มมือขึ้นหน่อยค่ะเนาะ เพราะว่าเขาแต่เดี๋ยวนี้มันก็ ติดคำเอาหน่อยค่ะ เจอก็อย่าไปลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ ช่องผมเลยนะครับยินจมกูก็เดียนเข้ามาด้วยนะครับ ครับบ๊ายบายนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ